สวัสดีครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ 274 นะครับ จากภาพ Orthographic นะครับ ที่กำหนดให้จงเลือก Left Side View นะครับ ที่เหมาะสม ก็จากมุมมองนะครับ เราก็เดาได้เลยนะครับ ว่าเป็นมุมที่ 3 ก็เป็นด้าน top นะครับและเป็นด้าน front ส่วนตรงนี้เป็นด้าน side นะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ มันจะมองเป็นด้านขวานะครับ แต่เขาให้มองด้านซ้ายนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ left view ก็จะเป็นมุมมองตรงนี้นะครับที่หายไป ก็ พิจารณาดูนะครับ ถ้าเป็นด้านซ้ายนะครับ มันก็จะตรงข้ามกับด้านขวานะครับ ถ้าเป็นด้านซ้ายก็จะถ้าเป็นก็จะตรงข้ามกับด้านขวานะครับ ฉะนั้นนะครับสองข้อนี้เราก็ตัดไปได้เลย เพราะว่าสิ่งที่ตรงข้ามกับด้านขวานะครับ ก็คือรูปร่างแบบนี้นะครับ อันนี้มันจะเหมือนกับด้านขวานะครับ และตรงข้ามด้านขวาแล้วก็จะสลับทิศทางกันนะครับ จาก hidden line นะครับก็จะเป็นเส้นเต็มนะครับ ก็ไปดูในโมเดลกันนะครับเอาคำตอบถูกต้องคือข้อ 1 นะครับ น่าจะใช่ ข้อ 1 ครับ ไปดูครับนี่คือโมเดลนะครับ นี่คือรูปด้าน front นะครับ ด้าน top ด้าน side นะครับ ด้านขวานะครับ ถ้าเรากลับมาด้านซ้ายมันก็จะตรงข้ามกับด้านขวานะครับ ก็เอาลงใน Drawing นะครับ ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนนะครับ เป็นมุมมองที่ 3 นะครับ Third Angle นะครับก็คือ รูปตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล3มิติก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือด้าน top ด้าน front ด้าน side นะครับ ก็ด้านซ้าย ตัวนี้ด้านขวานะครับด้านซ้าย ด้านซ้ายคือ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะตรงข้ามกันกับ ด้านขวานะครับ ก็จะคือข้อ1นะครับคำตอบที่ถูกต้อง ส่วนข้อที่275นะครับ275รูปนี้คือรูปด้าน top นะครับ ดูรูปทรงกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้รูปด้าน front นะครับ แล้วก็ด้าน top แล้วก็ ด้าน side นะครับ มุมมองนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมมองที่1ก็จะกำหนดมาให้นะครับ ตามมุมมองข้อสอบ ผมก็จะเอาลงใน Drawing นะครับ นะครับ เปลี่ยนเป็นมุมมองที่1ให้ตรงนี้เป็นด้านฟอนต์นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ1นะครับ ข้อนี้มันไม่ใช่นะครับกลับด้านเป็นด้านซ้ายนะครับ แต่ตรงนี้รูไม่ได้อยู่ตรงกลางนะไอ้แกนไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับสองข้อนี้เลย ข้อนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แต่ถ้ามาดูรูปนี้นะครับก็คือข้อถูกต้องนะครับข้อนี้กลับด้านนะครับเป็นรูปด้านซ้าย โอเคครับสำหรับข้อนี้ก็คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อ1สำหรับ2วิดีโอนี้2ข้อนี้นะครับข้อที่27475ก็ไม่น่ายากนะครับ ถ้ามองเห็นโมเดลก็น่าจำกันได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ